เป็นวงที่ไม่ comeback มา 2 ปีแล้วโอ้โห
อ่า
หล่ออ่ะ
หล่อมาก Hi 안녕하세요 여러분 สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ซึ่งครั้งนี้ก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเช่นเคย จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Reaction ซึ่งวงที่เราจะมา
Reaction
Reaction ในวันนี้นะคะ คือวงอะไรคะเพื่อน
เป็นวงที่ไม่ comeback มา 2 ปีแล้วค่ะทุกคน
อ่าฮะ
แล้วเราทุกคนอ่ะก็จะเห็นแฮชแท็กแล้วก็แบบวันที่เขา comeback อะเต็มทวิตกันไปหมดเลยใครไม่เห็นคือยังมาไม่ถึงทวิตเตอร์ใช่
อ่า จริงอันดับหนึ่งปะ เออ
แล้ววันนี้นะคะก็ถึงวันแล้วที่เขาจะต้องแบบมา comeback ให้พวกเราเนี่ยได้หายคิดถึงกัน
ใช
แล้วตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
่
เราก็จะเห็นแฮชแท็กเนี่ย เต็มทวิตเตอร์ไปหมดเลยที่แบบ
อ่าฮะ
relate เกี่ยวกับวงนี้นะคะ แล้วก็ยอดบั้ม pre บั้มของเขาเนี่ย ไปที่ประมาณ1.2 ล้านแล้วที่อัปเดตเมื่อเช้าก่อนไปทำงาน แล้วก็ ตอนนี้เราไม่แน่ใจว่ายอดบั้มเท่าไหร่ แต่คิดว่ายอดวิวก็ปัง
อ่าฮะ
เพลงก็ต้องปังด้วย
ใช่ พูดมาตั้งนานแล้วค่ะวงอะไรคะเพื่อน
วงนั้นก็คือ
EXO ตื่นเต้น
ห้าสี่ห้าสี่สามสองเอาใหม่นะคะหนึ่งสองวงนั้นคือวงอะไรคะเพื่อน
EXO ใช่แล้วค่ะ
EXO
ซึ่งทุกคนน่ะดูกันไปหมดแล้วแหละ แต่ว่าก็ยังเหลือเรา3คนที่เพิ่งจะเสร็จงาน
อืม
ก็อยากรู้เหมือนกับทุกๆคนว่าไม่
ใช่
comeback มา2ปี come ครั้งนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ใช่ตื่นเต้นอะ teaser แบบหล่อมาก
จริง
ไปดูกันเลย
โอเค
ไปกวางยาอีกปะ
เนี่ยผู้ชายบนยานนี่มันหล่อจริงกูไม่อยากมีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์เลยโอ้
โอ้ โอ้ย
คุณโอ
ใจเต้นแบบแรงมาก
เชี่ย
โอ้ย น้อง ดี
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยพี่แบ
แบ็ค
ค
หล่ออ่ะ
หล่อมาก โอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห โอ้โหสายตาเขาสุดยอดอ่ะ อืม โอ้ย
อุ้ยคิดถึ
คิดถึงน้องโอ้
ง
โอ้เพลงดีอ่ะ
โหแบบ
โอ้ ยยองซู น่าร
ถ้าเต้นน่ารัก
ัก โอ้โห หล่อมาก
ขอร้องพี่
โอ้โห โอ้
โอ้ย เอ้
หืม
ย
โห อ้า
น่ารัก
น่ารัก
กวางยา
ไปจริง
โอ้ย
เออ
หืม
โอ้โห
เจฮุนโอ้ย
Come see my father
โอ้ my gosh หืม
โอ้
โอ้ โอ้ยคนนี้เหนือความคาดหมาย
ย โอ้
โอ้ my gosh น้อง
เพลงสนุกอ่ะ
อืม โห
ชันยอง
ไม่แผ่วเลย
โอ้โห
อืม อืมโอ้ย
หรอ
โอ้ย ใครๆก็ไปกวางยา
นี่ชิง ชอบตัดต่อใส่กันเนาะ
<laughs>
เออ
โอ้ น้อ ง โอ้ย EXO โอ
โอ้้ มี end credit ด้วย
อืม
ปังอ่ะ MV สวยจัง
เนาะ
โอ้ย
น่ารักโอ้ย
สีอะไรอย่างเงี้ยเข้ากันหมดเลยแบบอารมณ์แบบอะไรพวกเนี้ย
โอ้
ไปไหน อันนี้จะไป
กวางยา
ไปกวางยาว
คอสโมหรือเปล่า กวางยาแล้วก็ไปต่อสู้ที่คอสโมไง
อ่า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 
เอาล่ะทุกคนจบไปแล้ว
เออ
ใดๆก็คือดี ดีมาก
ดี
จะร้องไห้คิดถึงอี้ชิง
จริงๆ ตกใจตอนอี้ชิงออกมามากอ่ะนี่แบบ
อืม
เออตกใจจริงๆอ่ะ ขอบคุณที่พยายามตัดเข้ามา
ก็คือแยกไม่ออกว่าอันไหนคือตัดต่อเพราะว่าลอยทุกคน
แต่ว่าเพลงดี
เฮ้ยแต่มันก็เนียนนะ
เออก็
เนียนเนียน
เออ
ลอยทุกคนเลยไปทาง
เนียน
ก็ลอยทุกคน
เดียวกันหมด
อืม
ใช่เพลงดีติดหูจังหวะน่า
เออแต่น่ารัก
ใช่
รัก
ใช
ใช่
MV สวยแบบสีดูเข้ากัน
่ หล่อ หล่อ
อืม
หล่ออุ้ย
ทุกคนดีมาก
ดีมาก
ไม่แน่ใจว่าที่แบบที่ทุกๆคนวิเคราะห์กันอ่ะมันจะ <laughs> relate กันกับ MV ที่ปล่อยออกมาหรือเปล่า
อ่ะเขา
เพราะว่าก็เห็นแบบไม่เห็นหลายคนมี
เออที่วิเคราะห์ก่อนหน้า
เออเออ
หลายทฤษฎี
นี้
เออ
มากเห็นทุกคนแบบวิเคราะห์จริงจังส่วนเราก็เป็นพวกที่แบบ
ไม่วิเคราะห์
ก็แค่ชมความหล่อของ
ใช่
เออใช่
EXO ไปแค่นั้นเองแต่ก็ถือว่าการกลับมาครั้งนี้ก็แบบ
ใช่ ให้หายคิดถึงอะเนาะแบบเพราะ member ก็ไม่ครบ
สมกับการรอคอยใช่ใช่
อืม
ก็มีเข้ากรมกันแต่แบบขนาดที่แบบ
ใช่
member ไม่ครบเขาก็ยังทำออกมาได้ดีขนาดเนี้ยแบบ
อืม
เรื่องการร้องเรื่องอะไรแบบเนี้ยแบบคนละตำแหน่งคนเรามันไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่แบบพอ EXO ก็คือ
อ่า ใช่ใช่ เหมือน
EXO เนาะ
เหมือนเขาเติมเต็มให้กันและ
อืม
ใช
กันได้อะไรแบบนี้
่
ก็หวังว่า ทุกคนรวมถึง EXO-L แล้วก็แฟนคลับอีกหลายๆวงจะหายคิดถึง EXO กันนะคะ แล้วเราก็เดี๋ยววันนี้เราก็ต้องไปกวางยากับ EXO แล้วก็ศิลปินใน SM คนอื่นๆ วงอื่นๆด้วย
เอาจริงตั้งแต่แบบช่วงเนี้ยตึกชมพูอะคือคำติดติดกันมากแล้วแต่ละคนอะก็ขึ้นยานจนแบบกูไม่อยากอยู่แม่งแล้วโลกเนี้ย
ไปกวางยาไม่พักเลย
<laughs> กูอยากขึ้นยานแล้วก็ออกไปเลย
ใช่
โอเคค่ะวันนี้พวกเราก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
อย่าลืมกดไลค์กด
ย
subscribe ช่องคิดรีจองด้วยนะคะ
เย
แล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมนะคะการ
้
reaction ของพวกเราก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งด้วยนะบ๊ายบา
กระดิ่ง
บ๊ายบา
ย
ย